สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมสวนลำไยแปลงสวยใกล้แยกบายพาสแม่มาลัยปายแม่แตงเชียงใหม่นะคะ มีลำไยในพื้นที่ 60 ต้นค่ะ เอกสารโฉนดเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งานนะคะ ตรงท้ายที่ดินสามารถเห็นถนน 107 เชียงใหม่ฝางชัดเจนเลยนะคะ ถนนเลียบคลองชลประทานสายใหญ่จะขนานกับถนนหน้าที่ดินค่ะ ถนนหน้าที่ดินเป็นถนนลูกรังนะคะ แต่ห่างถนนคอนกรีตแค่ 100 เมตรนะคะ ถนนหน้าที่ดินค่ะตรงนี้นะคะ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะคะ หน้ากว้าง 50 เมตร ลึกประมาณ 72 เมตรค่ะ ด้านซ้ายของที่ดินจะเป็นสวนมันฝรั่งนะคะ สามารถเห็นบ้านของเพื่อนบ้านใกล้เคียงชัดเจนค่ะ ท้ายที่ดินเห็นวิวดอยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ จะห่างถนนบายพาส 1095 แม่มาลัยปายเพียง 100 เมตรเองนะคะ ห่างแยกบายพาสเครื่องบินแม่มาลัยปาย 800 เมตรค่ะ ขายเหมาที่ 3,500,000 บาทนะคะ เฉลี่ยตารางวาละ 3,889 บาทค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาหน้าจอเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ